สุขสันต์วันปีใหม่นะทอฝันหลานยาย
นี่มันไม่ใช่ ไอโฟน นี่ยาย
ทอฝันทำไมหนูทำแบบนี้ล่ะลูก
หนูก็บอกยายไปแล้วไงว่าหนูอยากได้ ไอโฟน เครื่องใหม่ยายซื้อมือถือเก่าๆมาให้หนูแบบเนี้ยหนูไม่เอา
ไอโฟนน่ะมันแพง เงินยายไม่พอนะลูกใช้เครื่องนี้ไปก่อนเถอะ
ไม่อะถ้าหนูไม่ได้ ไอโฟน หนูไม่เอาหนูจะเอา ไอโฟน เท่านั้นยายเข้าใจไหมว่าหนูจะเอา ไอโฟน
ทอฝัน ทอฝันลูก
เอาไงเนี่ยป้า
วันนี้พอแค่นี้แหละหลานป้าไม่เอาด้วยแล้ว
ป้าก็ตามใจหลานน่าดูเลยนะ ดูท่าแล้วอะหลานป้าก็น่าจะเอาแต่ใจน่าดูเลย
ทำยังไงได้ล่ะ พ่อแม่มันน่ะเสียไปตั้งแต่มันยังเด็ก ป้าไม่อยากให้มันรู้สึกขาดน่ะ อะไรที่พอจะทำให้มันได้อะทำแล้วมันมีความสุขอะป้าก็จะทำอ่ะค่าจ้างเอง
อันนี้ป้า ผมเอาร้อยเดียวพอ ผมยังทำงานไม่ถึงชั่วโมงเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอก ป้ารับปากเองว่าจะจ้างเองวันละห้าร้อยเองเอาไปเถอะ
ไม่เป็นไรครับป้า ดูท่าแล้วป้าน่าจะลำบากกว่าผม ป้าเก็บไว้เถอะ ผมเอาร้อยเดียวพอ
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
ครับป้า งั้นผมไปก่อนนะ
ได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมล็อกคิวไว้ให้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับป้า ป้าสนใจรุ่นไหนเนี่ยป้าบอกผมได้เลยนะครับ
พ่อหนุ่มไอ้ไอโฟนรุ่นใหม่อ่ะราคามันเท่าไหร่เหรอ
ไอโฟน รุ่นใหม่เลยเหรอครับ โห ป้าจะจ่ายไหวเหรอครับ ราคามันสูงมากเลยนะครับ
ไอ้ที่ว่าสูงอ่ะมันเท่าไหร่เหรอ
ก็ประมาณห้าหกหมื่นได้อะครับ
โอ้โห ทำไมมันแพงขนาดนั้นน่ะ
ไอโฟน มันก็แบบนี้แหละครับ
เออพ่อหนุ่มป้าขอทำงานแลก ไอโฟน ได้ไหม
ฮะ
ป้าอยากให้ของขวัญหลานป้าน่ะ ตั้งแต่มันเกิดมาน่ะป้ายังไม่เคยให้ของขวัญดีๆมันสักครั้งหนึ่งเลย
แล้วนี่หลานป้าเขารู้บ้างหรือเปล่าเนี่ยว่าป้าต้องมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย
นะพ่อหนุ่มนะ ป้าขอร้องล่ะ ป้าไม่ได้ขอฟรีๆป้าทำงานแลกจะให้ป้ากราบป้าก็ยอม
ป้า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 เดี๋ยวก็บาปกันพอดีป้า ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
งั้นเป็นว่าพ่อหนุ่มให้ป้านะนะ
ก็ได้ครับป้าแต่ผมคงให้เครื่องใหม่กับป้าไม่ได้หรอกนะครับราคามันแพงเกินไปอ่ะเอาเป็นว่าผมมีเครื่องมือสองใหม่กริบเลยนะครับคือลูกค้าคนเก่าเนี่ยเขาใช้ได้ไม่กี่เดือนเขาก็มาปล่อยขายต่อแล้วสภาพยังดีอยู่เลยเอาเป็นว่าเครื่องนี้เนี่ยผมลดให้เหลือสักสามหมื่นแล้วกันนะป้าป้าสนใจไหมครับถ้าป้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ป้าเลยแต่ว่าอย่าไปบอกหลานป้านะครับว่าเป็นของมือสองอ่ะ
ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้
โอเคครับป้าแต่ว่าป้าเนี่ยต้องทำสัญญาแลกเปลี่ยนกับผมก่อนนะครับป้าเนี่ยต้องทำงานวันละแปดชั่วโมงระยะเวลาสามเดือนป้าโอเคไหมครับ
ตกลงจ้ะขอบใจมากนะพ่อหนุ่มที่ช่วยป้า
ครับผม
เอา ทอฝันเปิดประตูให้ยายหน่อยลูก
ไม่ หนูไม่อยากคุยกับยาย
ยายมีเรื่องจะคุยกับหนูนะทอฝัน
ไม่อะถ้าหนูไม่ได้ ไอโฟน หนูจะไม่คุยกับยายเด็ดขาด
ถ้างั้นหนูต้องคุยกับยายแล้วล่ะเพราะยายได้ ไอโฟน มาให้หนูด้วย
ไอโฟน ใช่ยอ ไอโฟนจริงๆด้วย ในที่สุด หนูก็มี ไอโฟน ใช้แล้ว เย้
ทอฝัน ทอฝันกินข้าวหน่อยลูก
เดี๋ยวกินยาย
กินให้เสร็จก่อนค่อยเล่นก็ได้นะลูก เดี๋ยววันเนี้ยยายจะออกไปทำงาน อาจจะกลับมาช้าหน่อยนะลูกนะ แต่ยายทำกับข้าวไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าหนูหิวอ่ะหนูก็กินได้เลยนะลูก
จ้ะ ยาย
เป็นไงบ้างจ๊ะป้าไหวไหม
ไหวจ้าสบายมาก
เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะผมจะออกไปทำธุระก็ว่าจะฝากให้ป้าเนี่ยเฝ้าร้านหน่อยนะครับถ้ามีลูกค้าคนไหนเนี่ยเขาจะมาถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยให้เขาโทรหาผมได้เลยนะวันนี้อาจจะกลับดึกหน่อยนะครับป้า
จ้าจ้า
ไปก่อนนะครับป้า
จ้า
ป้าจ๊ะสวัสดีครับแหมมาแต่เช้าเลยครับเนี่ย
จ้า
ป้านี่ ป้าไม่สบายเหรอจ๊ะ
ไม่เป็นอะไรมากหรอกจ้า พอดีเมื่อคืนขากลับมาอากาศมันเย็น
ถ้าป้าไม่ไหวเนี่ยป้าบอกผมได้นะครับแล้วนี่กลับบ้านไปได้พักผ่อนบ้างไหมครับเนี่ยป้า
กลับไปก็ทำงานบ้านบ้างนิดหน่อยอะล่ะ แล้วก็เช้ามาก็เตรียมกับข้าวกับปลาไว้ให้หลานนั่นล่ะจ้ะ
แล้วหลานป้านี่เขาไม่ได้ช่วยป้าทำเหรอจ๊ะ
ช่วงเนี้ยหลานป้าน่ะเขาติดแต่มือถือไม่เคยสนใจทำอะไรเลย <coughs> งั้นเดี๋ยวป้าขอตัวไปทำตรงนั้นก่อนนะ
เอ่อไม่ทราบว่ารุ่นนี้มีกี่สีครับ
อ๋อรุ่นนี้มีทั้งหมดสี่สีครับแต่ว่าหน้าร้านมีแค่สองสีครับ
ครับผม ใช่ครับผมเอาสีนี้ครับ
ป้าจ๊ะเดี๋ยวป้าช่วยไปเช็คสีอื่นในสต็อกไหมาให้ผมหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ โอ๊ย
ป้าป้า ป้าจ๊ะป้า ป้า ป้า สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะ นี่พี่มาหาใครอะคะ
หนูชื่อทอฝันใช่ไหมลูก
ค่ะ
ตอนนี้ยายหนูป่วยเข้าโรงพยาบาล
ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับยายหนูอะคะ
พี่ว่าอย่าเพิ่งถามตอนนี้ดีกว่าไปหายายที่โรงพยาบาลดีกว่าครับไป เร็วๆเลยครับ
ยาย ยายจ้ะยาย พี่ ยายหนูเป็นอะไรอะ
ยายหนูอ่ะเขาทำงานหนักจนป่วยอะลูก หนูรู้ไหมว่านอกจากที่ยายเขาจะดูแลหนูแล้วเนี่ย ยายเขาเนี่ยยังมาทำงานที่ร้านโทรศัพท์พี่เพื่อแลกกับ ไอโฟน ที่หนูใช้อยู่ด้วยนะ
แล้วทำไม ยายถึงไม่เคยบอกหนูเลยล่ะคะ
ยายหนูเนี่ยเขารักหนูมากเลยนะ เวลาหนูอยากได้อะไรเนี่ย ยายเขาก็หามาให้ โดยที่ยายเขาไม่สนเลยนะว่าเขาจะลำบากแค่ไหนอ่ะ
ยาย หนูขอโทษ เพราะหนูแท้ๆเลยอ่ะ ที่ทำให้ยายเป็นแบบนี้อ่ะ
แล้วนี่ยายหนูเนี่ยนะ ยังทำสัญญาเพื่อแลกกับ ไอโฟน ที่หนูใช้อยู่ด้วยนะ แต่พี่ว่าแกคงกลับไปทำงานต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะ พี่กลัวร่างกายแกทรุดอ่ะ แกเองก็แก่มากแล้วต้องมาทำงานหนักแบบนี้สงสารแกแย่เลย
ถ้างั้น หนูขอคืน iPhone พี่ได้ไหมคะ แลกกับการที่ยายหนูไม่ต้องไปทำงานหนักอีก
อ้าว ทำไมล่ะลูก iPhone เครื่องเนี้ยหนูอยากได้มากไม่ใช่เหรอ หนูไม่เสียดายเหรอ
หนูก็เสียดายนะคะ แต่หนูกลัวว่าจะเสียยายไปมากกว่า พ่อแม่หนูก็เสียไปแล้วอ่ะ หนูไม่อยากจะเสียยายไปอีกคน
นี่ หนูแน่ใจใช่ไหมว่าหนูจะคืนพี่จริงๆอ่ะ
หนูไม่อยากให้ยายทำงานหนักอีกแล้วค่ะ ไว้หนูโตกว่านี้ หนูค่อยหาเงินซื้อเองก็ได้ ยาย
โอ้ย ทอฝัน ยายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เออคือ ป้าไม่สบายอะครับ เป็นลมล้มลงไปกับพื้นอ่ะ ผมก็เลยพาคุณป้ามาหาหมอ แล้วก็เลยไปตามหลานป้ามาให้ด้วยครับ
ยายจ๋า หนูขอโทษนะจ๊ะ ที่ต้องทำให้ยายเหนื่อยเพราะหนู ต่อไปนี้ยายไม่ต้องทำงานหนักอีกแล้วนะจ๊ะ
ทอฝัน ยายสัญญากับเขาแล้วนะลูก ยังไงอ่ะ ยายก็ต้องไปทำงานให้ครบกำหนดนะลูก
ป้าจ๊ะ เรื่องนั้นเนี่ยป้าไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ หลานป้าเนี่ยคืน iPhone มาให้ผมแล้ว เพื่อแลกกับการที่ป้าไม่ต้องทำงานหนักอีกอะ
จริงเหรอทอฝัน
จริงจ้ะยาย
แต่ว่า หนูอยากได้มันมากไม่ใช่เหรอลูก
พอหนูเห็นยายป่วยต้องจนต้องเข้าโรงพยาบาล หนูก็คิดได้ว่าไม่มีอะไรสำคัญสำหรับหนู นอกจากยายอีกแล้ว
โธ่ทอฝัน
ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำให้ยายเหนื่อย แล้วหนูก็จะไม่ทำให้ยายลำบากอีกแล้วนะจ๊ะ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่เอาแต่ใจอีกแล้ว แล้วหนูก็จะเป็นเด็กดี ช่วยยายทำงาน ยายจะได้ไม่เหนื่อยไงจ๊ะ
ทอฝัน ขอบใจมากนะลูก สำหรับยายอ่ะ แค่หนูเป็นเด็กดีอ่ะ ยายก็พอใจแล้ว
เอาการ์ดเขียนมาแปะไว้สักหน่อยดีกว่า คนจะได้ไม่รู้ว่าเป็นเค้กยัดใส่โทรศัพท์ สวัสดีปีใหม่
เอาของเก่าไปแลกของใหม่ เรานี่มันฉลาดจริงๆเลย ยังไงก็กำไรเห็นเห็น
เอาอะไรไปจับฉลากดีวะเนี่ย เงินก็ไม่ค่อยจะมี อืม แต่ผู้จัดการบอกว่าไม่เกี่ยงเรื่องราคาเนี่ย เท่าไหร่ก็ได้ โอ้ย เงินมีอยู่ร้อยเดียวเอง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มันงวดนี้นี่หว่า ออกตรงกับวันจับฉลากด้วย หนังสือพิมพ์ห่อดีกว่าเว้ย
นี่ อายุเท่าไหร่แล้วคะแม่คุณ ถึงได้เอาเค้กมาจับฉลากเนี่ย ทำเป็นเด็กประถมไปได้
ก็ปีนี้ผู้จัดการบอกว่าให้เอาอะไรมาจับฉลากก็ได้นี่คะ ฉันเอาเค้กมา มันก็ไม่ผิดนี่ อ่ะ ยามอาร์ตเข้ามาสิคะ เข้ามานี้สิคะ
ครับ
นี่ ยามอาร์ต อย่าบอกนะว่าแกเอาหนังสือพิมพ์มาห่อเป็นของขวัญเพื่อมาจับฉลากพวกเราอะ
ผมไม่มีเงินซื้อกระดาษห่อของขวัญครับ
ทุเรศ คงจะมาหวังเอาของแพงๆนะสิท่า
นี่ แรงไปหรือเปล่าคะ กระดาษห่อของขวัญสวยๆแพงๆเนี่ย ได้มาแล้วก็ฉีกทิ้ง กระดาษห่อหนังสือพิมพ์ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะ
แหม ออกหน้าให้กันดีจังเลยนะ ฉันเลยอยากรู้จริงๆว่าผู้จัดการเนี่ยคิดอะไรอยู่ ถึงได้ให้ยามกระจอกเนี่ยมาจับฉลากกับพวกเราอะ สวัสดีค่ะผู้จัดการ อากาศเช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ อากาศเย็นดีนะคะ
<laughs> สวัสดีจ้าทุกคน เตรียมของขวัญกันมาครบแล้วเนาะ
พูดถึงของขวัญเนี่ยของผู้จัดการใหญ่จังเลยนะคะ ข้างในเป็นอะไรเหรอคะ
<laughs> ความลับจ้ะ
เอ่อ ถ้ามากันครบแล้วอ่ะ เรามาติดหมายเลขกันเลยดีกว่าไหมคะ
ดีจ้ะ เดี๋ยวฉันจัดการเองนะ เออ ของฉันนี่เอาเป็นเบอร์หนึ่งก็แล้วกันนะ แล้วก็ของคุณกี้เบอร์สอง ของคุณน้ำว้าเบอร์สาม ส่วนของนายอาร์ตเบอร์สี่ กล่องเล็กน่ารักเชียว <laughs> เอาละค่ะ เริ่มจากใครก่อนดีคะ
กี้ค่ะผู้จัดการ กี้ขอจับก่อนนะคะ
เชิญค่ะ คนต่อไปเป็นใครดีเอ่ย
เชิญคุณน้ำว้าเลยครับ
ขอบใจจ้ะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นคนต่อไปก็เป็นยามอาร์ตจ้ะ
อุ๊ย
ไม่ได้นะคะผู้จัดการ จะให้ไอ้ เอ้ย จะให้ยามจับก่อนผู้จัดการได้ยังไงล่ะคะ
<laughs> ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่คะ เมื่อกี้เนี้ยคุณกี้เนี่ยก็จับก่อนฉันนะคะ
เออ นั่นนะสิ
ไม่เป็นไรครับผู้จัดการผู้จัดการจับก่อนนะครับเดี๋ยวผมถือให้
เอางั้นก็ได้จ้ะ เหลือใบสุดท้ายก็เป็นของยามอาร์ตไม่ต้องจับแหละ
ครับ
เรามาเปิดดูกันดีกว่านะคะ กี้อยากรู้แล้วว่ากี้ได้ของใครอะค่ะ
<laughs> โอเคจ้ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเปิดพร้อมกันเลยเนาะหนึ่งสองสาม
อี ทำไมกี้ได้ของไอ้ยามอาร์ตล่ะคะ
เอ้า ก็คุณกี้จับได้เองนี่คะ แถมยังจับกรอบเพื่อนด้วยอ่ะ
<laughs> คุณกี้มีปัญหาอะไรเหรอคะ
ผู้จัดการก็ลองดูของขวัญของไอ้ยามอาร์ตสิคะ มันเอาหนังสือพิมพ์เน่าๆมาห่อเนี่ย ใครจะไปอยากได้ล่ะคะ
ถ้างั้นเปลี่ยนกับของผมก็ได้นะครับ ผมเอาของผมคืนก็ได้ ผมจับได้ของคุณน้ำว้าน่าจะแทนกันได้นะครับ
อีขนมเค้กไม่เอาหรอก ไม่อยากได้
เอ้า เราจะให้ทำยังไงล่ะคะ หรือจะเอาของฉันแทนไหมคะ พอดีว่าฉันจับได้ของผู้จัดการ
เอา
ถ้าคุณน้ำว้าไม่อยากได้ของผมก็ไม่เป็นไรนะครับ
อยากได้สิ เก๋จะตายเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
เอาล่ะ ลงตัวแล้วเนาะ เดี๋ยวทุกคนเนี่ยหยิบของขวัญที่ตัวเองจับได้อะเอาไว้กับตัวนะคะ อย่าเพิ่งแกะนะ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาแกะพร้อมกัน
ตื่นเต้นจังเลยค่ะผู้จัดการ จะได้อะไรนะ
ของผมเนี่ยไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อยเลยครับน่าจะเป็นเค้กแน่นอน
อ้าวยามอาร์ตพี่เอ็นทำอะไรตรงนั้นนะคะ มากินข้าวด้วยกันสิคะ มา
ไม่ได้
อะไรอีกอะ
จะให้ยามมานั่งร่วมโต๊ะกับเราได้ยังไง โต๊ะเราเนี่ยมีผู้จัดการนั่งอยู่ แค่ให้จับฉลากด้วยเนี่ยก็ดีเท่าไหร่แล้ว อย่ามาทำตัวได้คืบจะเอาศอก ถือจานไปกินตรงป้อมยามนั่นไป
ไม่ต้องไปไหนค่ะยามอาร์ต นั่งด้วยกันนี่แหละค่ะที่ว่างเยอะแยะ
ผู้จัดการทำแบบนี้มันไม่ดีนะคะเดี๋ยวมันก็ลามปามหรอกค่ะฉันหวังดีนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณกี้แต่ว่าฉันไม่ต้องการแบบนั้นค่ะเพราะว่ายามอาร์ตเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเราเหมือนกันฉันไม่อยากให้คุณเนี่ยแบ่งแยกกันแบบนี้นะคะ ยามอาร์ตนั่งสิจ๊ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เอาละค่ะนี่ก็สี่โมงเย็นแล้วถ้าอย่างนั้นเรามาเปิดของขวัญพร้อมกันเลยนะคะจะได้กลับบ้านไปพักผ่อนกัน
<laughs> กระจอกเวอร์ดีนะที่ฉันเปลี่ยนทันอะ
ทำไมคะ มันอาจจะเป็นรางวัลใหญ่ก็ได้
ตื่นเถอะจ้ะแม่คุณ เอาเค้กมาแลกลอตเตอรี่อะแต่มันก็เหมาะสมกันดีนะของขวัญกระจอกเหมือนกันอะ
คุณน้ำว้าครับ ถ้างั้นผมขอเก็บเค้กไปเปิดที่บ้านได้ไหมครับไหนๆผมก็รู้แล้วว่าเป็นเค้กอ่ะผมกลัวว่าถ้าเปิดตรงนี้มันจะเละนะครับ
ไม่ได้นะคะ ยากมาต้องเปิดเลยค่ะ เปิดเถอะค่ะ เชื่อฉัน
ก็ได้ครับ โห
หนังน้ำว้ามันกล้าเอามือถือมาจับฉลากเลยเหรอวะเนี่ย หืมเสียดายว่ะไอ้ยามกระจอกนั่นอุตส่าห์ให้ฉันแล้วเชียว ไม่เป็นไร อย่างน้อยเนี่ยของเราก็ต้องแพงกว่าแล้ววะของผู้จัดการทั้งที
คุณน้ำว้าครับ มือถือเครื่องนี้แพงมากเลยนะครับ คุณน้ำว้าได้แค่ลอตเตอรี่ไปอะมันจะคุ้มเหรอครับ
ก็ขาดทุนนะสิยะถามได้คงจะเสียใจมากสิน้ำว้าที่เอาของแพงมาจับฉลากเนี่ย
ไม่เสียใจเลยค่ะ ฉันมาร่วมกิจกรรมสนุกสนุกไม่ได้มาหวังผลกำไร
ที่คุณน้ำว้าพูดเนี่ยมันก็ถูกต้องนะคะฉันว่าเราอย่าไปคิดอะไรมากเลยค่ะร่วมสนุกกันก็พอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันแกะของขวัญของคุณกี้ดูนะคะ
แกะเลยสิคะ แก้วสวยไหมคะผู้จัดการ
ค่ะ
อันเนี้ยแก้วคริสตัลอย่างดี ราคาหลายพันเลยนะคะผู้จัดการ ฉันเนี่ยตั้งใจเลือกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ให้พนักงานเนี่ยหากระดาษห่อของขวัญที่แพงที่สุดห่อให้เลยนะคะ
ไหนบอกว่าแก้วตั้งหลายพัน ทำไมเขียนติดว่าฟรีห้ามจำหน่ายอะคะ
อืม เอ่อ กระดาษห่อของขวัญ ติดป้ายราคาว่าห้าบาทด้วยนะครับ
อุ๊ย อย่างงี้ก็แสดงว่ากระดาษห่อของขวัญหนังสือพิมพ์ของอาร์ตเนี่ย ก็แพงกว่าแล้วสิจ๊ะ
สงสัยพนักงานจะจัดให้ผิดอะค่ะ เดี๋ยวเกี้ยวไปเปลี่ยนให้นะคะ
ไม่เป็นไรจ้า ก็ฉันบอกแล้วไงว่าเอาอะไรมาจับก็ได้ ฉันไม่ซีเรียส
ค่ะ
เฮ้ย วันนี้ผลรางวัลออกนี่ นี่ก็สี่โมงแล้วด้วย ตรวจเลยดีกว่า
เอาเลยครับผมเองก็อยากรู้เหมือนกันครับ
ทำเป็นตื่นเต้น ถูกสองตัวให้ได้ก่อนเถอะ
เฮ้ย ฉันถูกรางวัลที่สองรางวัลที่สอง ขอโทษค่ะ
นางน้ำว้ามันถูกรางวัลที่สองเลยเหรอวะ บ้าเอ้ย ฉันน่าจะเอาของขวัญของไอ้ยามอาร์ต แต่ไม่เป็นไร ยังไงของผู้จัดการเนี่ยก็ต้องปัง
เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาแกะของคุณกี้ดูกันดีกว่านะคะ
ค่ะ ผู้จัดการคะ ทำไมกลายเป็นสังฆทานล่ะคะ
คุณกี้คะ คุณกี้ไม่เคยได้ยินเหรอคะว่าการให้ทานเนี่ยเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ คุณกี้เนี่ยเอาสังฆทานไปที่วัดนะคะ แล้วก็ไปทำบุญต้อนรับปีใหม่ เพื่อเป็นก้าวแรกของปีที่ดีไงคะ
สาธุ
สาธุ
ไม่เอาอ่ะผู้จัดการ กี้ไม่อยากได้สังฆทานอ่ะ มันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ มีแต่คนได้กำไรอ่ะ มีกี้ขาดทุนอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
น้อยๆหน่อยเถอะค่ะคุณกี้ คนที่ขาดทุนน่ะ นั่นคือผู้จัดการนะคะ ที่ได้แก้วแจกฟรีของคุณไปอ่ะ แล้วก็อีกอย่าง คุณเป็นคนร้องขอของขวัญชิ้นนี้เองไม่ใช่เหรอคะ
คุณกี้คะ ที่ฉันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อสนุกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกี้เนี่ยจะหวังผลกำไรเนี่ย ฉันว่าคุณกี้ไปขายของดีกว่าไหมคะ
เออแต่ตอนแรกเนี่ยกี้จับได้ของยามอาร์ตอะกี้ขอคืนได้ไหมคะ
หยุดจ้ะ ไหนตอนแรกบอกว่ารังเกียจนักรังเกียจหนาไง ทั้งยามอาร์ต ทั้งของขวัญของยามอาร์ต พอเห็นว่ามันมีมูลค่าเยอะเนี่ย ก็เลยอยากได้งั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ยามอาร์ตคะ เสร็จจากตรงนี้เนี่ย เราไปหาอะไรกินกันไหมคะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
อืมแต่ว่าคุณน้ำว้าต้องให้ไลน์ผมก่อนนะครับ
อีไฟต่ำ
คุณกี้ คนอื่นน่ะเขามีความสุขกันไปหมดแล้ว คุณกี้เนี่ยอย่ามัวแต่มาแซะคนนี้ที กัดคนโน้นที จะปีใหม่แล้วนะคะ เป็นคนใหม่เถอะ อย่าเป็นตัวเองให้มากนักเลย อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ฉันฝากเก็บตรงนี้ด้วยนะคะ พอดีว่าแม่บ้านเนี่ยลากลับบ้านนะจ๊ะ บาย
เอ้า โอ๊ย โอ้ย